Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.
สวัสดีสวีดัตเพื่อนๆ วันนี้ Night Monkey Channel ก็มารีวิวตัวกันพานะครับ เป็น HG Gundam SAZABI นะครับ พ่อใหญ่ของเรา ผู้ขับนะครับก็เป็นชาแอสนาเบิลนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวนี้นะครับ พอต่อออกมาแล้วมันจะมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ มาแล้วเรามารีวิวรอบกล่องกันเลยนะครับสำหรับพ่อใหญ่ SAZABI ตัวนี้ผมรู้สึกว่าซื้อมาแล้วค่อนข้างคุ้มนะครับ ตัวมันใหญ่ นะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกล่องกัน ทางด้านบนเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยท่าแอคชั่นต่างๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็น HG ตัวที่ 88 นะ แล้วก็กล่องด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นท่ายืนแอคชั่น สวยงามมากครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลย ไปต่อกัน
2 hours later.
ก็ต่อเสร็จแล้วนะครับ เจ้าตัวพ่อใหญ่ SAZABI สีแดงแรง 3 เท่านะครับ ตัวนี้เป็นตัว HG นะ ตัวค่อนข้างใหญ่ครับ สูงประมาณ 15 เซนได้ เมื่อกี้ผมลองวัดอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูรีวิวของเจ้าตัวนี้กันเลยนะครับ เดี๋ยวแกะโล่ก่อน แกะโล่กัน โอเคครับ มาดูรายละเอียดกันนะ ก็พลาสติกก็โอเคดีครับ แต่ว่ามันก็จะมี underglaze ไปบ้างนะตัวนี้ เนี่ยครับ เนี่ย เดี๋ยวจะให้ดู เห็นไหม เนี่ยครับ เหมือนสีที่เขาฉีดสีมามันไม่สม่ำเสมอกันนะ นิดนึงแหละนะครับ แต่ถ้ามองไกลๆมันก็สวยงามนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนหัวก่อนเลย ส่วนหัวเนี่ยก็ขยับซ้าย ขยับขวาได้นะครับ ซ้ายขวานะ แขน ยกได้ ยกขึ้น ยกลง ยกขึ้น ยกลง โอเค แล้วก็งอได้นะครับ งอขึ้นมา ประมาณนี้ แล้วก็มาดูในส่วนของเอวนะครับ เอวก็บิดได้ครับ ซ้ายขวาหน้าหลังนะ ก้มเงย ประมาณนี้ แล้วก็ขาครับ ขยับเตะนะ ลองดู เตะ สูงครับ เตะได้สูงเลยแหละ แล้วดู ตรง กระโปรงด้านข้างกันก็จะมี ปล่องไอพ่นนะฮะ นี่นะ สองฝั่งเลย ตรงแขนก็มีนะนี่ตรงนี้ แขนก็มี ดูขาด้านล่างนิดนึง นี่ขาด้านล่างก็มีไอพ่น โอเคเดี๋ยวเรามาดูงานด้านหลังกันนิดนึง โอเคเจ็ตแพ็คนะ แล้วก็ กิมมิคตรงนี้จะเป็นเหมือนเป็นอาวุธเสริมอะครับ เปิดมา เปิดออกมา เหมือนเป็น อาวุธยุทโธปกรณ์นะเอาไว้ยิง เนี่ยครับ เป็นกระสุนนะ โอเคก็ประมาณนี้ครับ ตัวใหญ่ดีนะชอบ แล้วก็อันนี้จะเป็นโล่ของเขา โล่ก็ใหญ่มากอะ่ะ ติดกับแขนนะ ลองยก แล้วก็ พาร์ทอาวุธ ตัวนี้นะ ทำเป็นขวานได้ ใส่เนี่ย ก็เป็นขวาน ให้เขาถือเนี่ย ถือขวานถือขวาน หรือ จะทำเป็นดาบยาว เรียกถูกหรือเปล่าไม่รู้นะ นี่ ดาบยาว ให้น้องเขาถือ ตัวใหญ่มาก แล้วก็เก็บได้นะเก็บกับโล่ ลองดู เก็บกับโล่ เก็บตรงนี้ นี่นะ เก็บอย่างนี้นะ ใส่ไป ตัวนี้ค่อนข้างคุ้มอ่ะ ตัวมันใหญ่อ่ะ เท่ด้วย นะ โอเค เดี๋ยวเราลองมาหมุนรอบตัวให้ดูอีกทีหนึ่ง ชัดไหม อย่างเท่ โอเค สำหรับวันนี้ก็ ลาเพื่อนๆก่อนเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าโปรเจกต์หน้าเนี่ยผมจะต่อตัวไหน นะครับ แต่ตอนนี้ที่ผมเหลืออยู่ก็จะที่ดองไว้แล้วกัน ที่ดองไว้ก็จะมี เจ้าตัว เรียวเกต แอตเทเลดเฟม 1ตัว แล้วก็บูเฟมอีก1ตัว นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าอาทิตย์หน้า เราจะต่อตัวอะไร นะครับ แล้วก็ก่อนจากกันเนี่ย รบกวนเพื่อนๆช่วยกด Subscribe นะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปเนาะ ตอนนี้เพื่อนยังน้อยอยู่เลยเพื่อนๆ ช่วยกดให้ผมหน่อยนะ สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะครับ